ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้กำลังขับรถเลยครับ ไปส่งงัวครับผม นี่เดินทางไกลไปพุ่น สระแก้วครับ ครับผม เมื่อนี้ผมก็สิถ่ายงัวลงไว้ครับนี่แหละแล้วผม สิปล่อยคลิปเลยครับ ครับ ไปเบิ่งงัวกันเลยครับ ไปเบิ่งรายละเอียดกันเลยครับ ครับ ครับผมครับ ครับ สวัสดีครับผม ภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับ นี่ก็จะเปิดราคา งัวแม่ลูกครับ ลดราคาครับ ลดราคาลงมาอีกแล้วครับ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศครับ ปล่อยหากินธรรมชาติครับ ครับ ถ่ายช่วงบ่ายๆครับ ถ่ายเบิ่งธรรมชาตินะครับ ตกหลุม ครับ ครับ เบิ่งตัวที่ขายกันเลยครับนี่ แม่ลูกครับ เครื่องดำ จิ้มดำหูดำครับแข้งขาดีเล็บดีครับ รับประกันค่าโทรค่าถอนครับเดือนหนึ่งครับ นี่ครับ ลดราคาลงมาอีกครับผม เมื่อลูกแรกครับ ลูกสองต่อไปครับแม่ทับมาแล้วเดือนกว่าครับ เป็นรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อพวกโตครับมีพอพันธุ์คุ้มฝูงครับ คุณลูกชายครับเจ็ดแปดเดือนลูกชายนี่แหละครับ ใช่ ครับ เปิดลดราคาลงมาอีกสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ โอ้โอ้ตกหลุมปูครับขอโทษ ขออภัย อาจจะสั้นไปหน่อยครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับแม่ลูกแม่ใหญ่ๆครับสูงร้อยสี่สิบบวกลบด้วยครับ ลูกก็ได้ร้อยยี่สิบห้าแล้วครับ ใหญ่ครับ คืออยากแยกเด้อครับแยกก็ได้เด้อครับแยกเอาแต่ลูกก็ได้ถ้าจะได้ลูกไปขุนไปยังก็ได้ แต่ลูกหมื่นห้าร้อยครับลูก ลูกใต้ครับ ส่งให้คือเก่าส่งให้ฟรีคือเก่าครับตัวเดียวกับส่งครับ เบิ่งครับหูดีเชียงดีทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับ กันแม่ก็ เอาไปเลี้ยงครับมันหูดีเป็นตะเลี้ยงว่าแม่นี่ก็จับได้บายได้ แม่หมื่นหกพันห้าร้อยครับ นี่ ครับ ไปทั้งแม่ทั้งลูกก็สองหมื่นหกห้าร้อยด้วยพี่น้องครับครับผมครับ ครับ ขาดีเล็บดีครับเล็บงาม คู่หน้าคู่หลังเลยครับ เบิ่งครับครับ นั่นแหละ เล็บดีครับ เนี่ยหนังดีครับ น้ำใจน้ำรางดีเรื่องดีหนังดีครับ ครับ คนในเบิ้งคักๆครับ เบิ้งคักๆตอนพิจารณาครับ โอ้ดีครับ เบิ้ง ดังไม่ใช่กระไดงัวแม่ลูกคุณมันหูครับ นั่นแหละ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ เบอร์โทรกับศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับ เป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปให้น้ำครับ ลังเทียขึ้นแต่เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์บ่ได้ขึ้นลังเทียกับไปใส่ add ไลน์ผิดก็ไปขึ้นเบอร์ผู้อื่นครับลังเทียกับซับซ้อนครับ แต่ผมจะขึ้นเบอร์ไปถ่าครับ นั่นแหละ ครับ นั่นแหละ อ่าครับ คักแล้วที่ครับนั่นแหละ ไปไปบ่ายบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามแดดแป๊ดเลยมื้อนี้ครับเริ่มสิฮ้อนขึ้นแล้วครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดกระดิ่งนำครับ เพื่อได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ